มาแล้ว
กี่แต่เนาะครับแปลฟังไง
ปู่มาแล้วปู่มาแล้วปู่มาแล้ว
ปู่มาอยู่ที่นี่ อ่ะใจเย็นๆใจเย็น
ปูมาปูมา
ปัจจุบันเชงแม่นอนมันนะมันใบโต
ๆเอาให้ชัดๆเด้อปู่งวดนี้ เอาให้ชัดๆเด้อ ให้ลูกให้หลาน
อืม
โอ้ ดินที่นี่ดีที่ตรงนี้ดี
อืม
ปู่อยู่ที่นี่
เพิ่นว่า
ปู่มาอยู่ได้นานแล้ว
อ๋อดูแลยังไม่เกิด
ปู่มาอยู่นานแล้วมาอยู่นานแล้ว อยู่ตรงนี้นานแล้วอยู่ตรงนี้นานแล้ว
สงสัยจะมาสามตัว
ปูเขียนให้ได้ในบ่ครับ
ดีที่ตรงนี้
ปูเอากระดาษมาให้เขียนเอากระดาษมาให้ปูเขียนหน่อยครับ
ปู่เราจากตัวเลขบ่ ปูรู้จักตัวเลขบ่
ขูดขูดให้ลูกหลานเดี๋ยวลูกหลานขีดเอง
กูดกูดเขียนเขียนเนาะ โปรดภัยลูกหลานนั้นเด้อปู่เอ้ย
โปรดภัยลูกหลานนะครับ
ครับพี่น้องใจเย็นๆนะครับ
ตอนล้มไม่ทันนะครับ
ปู่แสนสิริจันทรา
จันทราแสนสิริจันทรา
อืม
เจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงไหนปู่
แต่แต่ท่านไม่ได้ขึ้นอยู่กับปู่ใช่ไหม
ต้องทำให้ท่านอยู่ต่างหาก
ดูแลพื้นแผ่นดินตรงนี้ ท่านท่านอยากได้ศาลไหมล่ะ ไม่อยากได้ก็
ไม่อยากได้ศาลก็ใส่อยู่ ไม่อยากให้ยังไม่อยากได้ศาล เจ้าที่ยังไม่อยากได้ศาล
เขียนให้ได้ไหมครับ
ลูกขอถามหน่อยแล้วร่างร่างที่ องค์องค์ที่เป็นร่างนี่ของของปู่ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คือองค์ปู่ที่อยู่ที่ศาลนะครับ
ปู่อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อยู่ที่ศาลนะครับ ที่ลงประทับ เป็นปู่แสน
โอ้ฝั่งนี้เป็นลูกชายของปู่
สิริ
มีมีนามว่าอะไรคะ
ลูกหลานรู้จักนามท่านว่าอย่างไร
องค์ดำ องค์ดำ
ปู่ดำ
ปู่ด
ปู่ดำ
ปู่ดำเป็นน้องชาย
อันนี้เป็นปูด
คนนี้ปู่ดำคนนี้โอน
ำองค์ดำ
นั้นองค์ดำคนนี้ปู่ดำฝั่งนี้องค์ดำ
อ๋อปู่ดำกับองค์ดำ
กับองค์ดำ
กับองค์ดำ
อยู่ในศาลนี่คือปู่ดำเนาะ
ปู่ดำ
ศาลปู่ดำ
อันนี้องค์ดำ
ครับ
โอเค
ำอ่ะขอเด็ดๆนะครับ
จัดมา
ปูนะจัดให้แน่ปู
ไฮไลท์แล้ว
โปรดภัยลูกหลานหน่อยเด้อ
ขอเพลง
ปูบูชา
ขอเพลง
ปู่องค์ดำอ่ะ
ปู่องค์ด
เขียนให้หน่อยได้ไหมครับ
ปูลูกหลาน
ปู่เขียนให้หน่อยครับ
ปู่เขียนเลขให้
ปู่เขียนเลขให้หน่อย
ลูกขอลาปู่นะ
เดี๋ยวมิกอย่าเพิ่งเขียนเด้อมิกอย่าเพิ่งอันนั้น
เดี๋ยวเพิ่งเปิด
มิกมิกอย่าเพิ่งเปิดนะมิกปู่เขียนให้หน่อยครับ
ปู่จะเขียนเลขกันเลยเด้อลูกหลานใจเย็นๆเด้อสาธุสาธุ
อย่าเพิ่งเปิดนะ
ปูฉันหวัง
บอกเขาอย่าเพิ่งเปิดเด้อ
นี่ยัง
เสียงอะไร
ชัดเด้อ
เสียงอะไรเสียง
ชัด
ชัดๆเด้อปู่เด้อ
ลูกหลานจุดจะได้
เสียงเสียงอะไรดังฟูฟู
อืม
เสียงปูวะ
เสียงปู่
ปู
ปู่ดำปู่ดำ
สาม
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
สี่สี่
สี่หรือแปด
หรือแปด
ำสอง
สามอย่างน้อย
ดูเอาเด้อท่านผู้ชม
สามสี่
สามเลยเนาะเอาให้ชัดปู
ชัดปูสามเอาชัดๆครับผมห้าหก
สาม
สามห้า
สามห้าหก
ปริศนาอยู่เด้อปู
สองตัวเป็นปริศนา
แต่ปริศนาอยู่เด้อปูสองตัวเนาะ
สามห้าหกกับสามอะไรเนาะตัวแรกชุดชุดแรก
ตัวนี้เหมือนศูนย์กับหนึ่ง
ฮะ
แต่ก็หกหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ครับใครที่ได้ชม
ตัวไหนปู
ทุกคน
ตัวไหนน้อนี่
ได้
ปูอย่าไปให้ยุดนะปูอย่าไป
เอาเหยียบให้อยู่เลยปู
ดวงตัวเองบ้าง
เอาดวงตัวเองครับ ปู่ให้แล้วครับยกให้หน่อยครับ ยกให้ดูหน่อยครับผม
ตัวไหนเนาะ
นี่นี่นี่
อันแรก
นี่นี่ครับ
อันแรกสามอะไรนะสามสี่บ่
ผมอันแรกอันที่สองก็คือสามหาหกหรือว่าให้เป็นเก่า
ฮะ
เป็นแปดตัวเดียวกัน
ข้างบนน่าจะเป็นสามสี่หรือว่าสามแปดเนาะ
ใครพิจารณากันด้วยเด้อครับ
พิมพ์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 บอกผมนะ
สาธุสาธุ
บอกครับผม
เอา
ครับ
เดี๋ยวปู่จะได้ลำแล้วเปิดเปิดเพลงให้ปู่น้อยที่นี่
เปิดเพลงให้ปูแน่ปูอยากล่ำแล้วครับผม
อ่ะแคปไปนะครับผม ไม่สามสี่ก็สามสี่หรือสามแปดแล้วก็สามห้าหกนะครับทุกคนครับหันทางพี่
เลขสี่นี่เป็นเลขสี่ไทยเนาะสี่ไทย
ปู่อยากจะลำแล้ว
เพลงเลยเปิดเพลงเลย
อืม
เปิดเลยพี่เปิดเลย
เปิดเพลงเลยจ้ะ
ไปนั่นเลยปู่อยากลำแล้วปู่อยากลำแล้ว กัน เขาทำอะไรกันเราเซียมซียักษ์ตัวนี่ โอ้เซียมซียักษ์เซียมซีใหญ่ อ่าอะไรเนาะเนาะอะไรสามตัว อ่า สี่ห้ากับเจ็ดศูนย์เก้า เขย่าเซียมซีใหญ่
ห่วย
เซียมซียักษ์
เขาทายแล้วบ่นั่น
อ่าคนอ่ะ
ไอ้นั่งอยู่นี่ไอ้ก็ได้
เซียมซีใหญ่โอ้ยเซียมซีไหมเท่าคนเลยนะ คนอ่ะ สี่ห้ากับเจ็ดศูนย์เก้า คนเซียมซีคนใหญ่กระดอกกระเดือ โอ้เซียมซีได้แบกเขย่าเอาอะ คนอ่ะเซียมซี สี่ห้ากับ เจ็ดศูนย์สองกับเจ็ดศูนย์เก้าเมื่อกี้นี่ เจ็ดศูนย์สอง